สวัสดีค่ะวัยรุ่นบ้านแพ้วสาวพาไปมูวันนี้อยู่กับเปิ้ล Every Story Thailand นะคะ อย่าลืมฝากไปกดติดตามและก็ subscribe กันด้วยนะคะ วันนี้เปิ้ลจะพาทุกคนมามูที่วัดปราสาทสิทธิ์หลัก 5 อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะคะทุกคน แต่ว่านอกจากที่เราจะมามูองค์ท้าวเวสที่อยู่ตรงด้านหลังของเราแล้วนะคะ ทุกคนก็คือใต้วิหารของหลวงพ่อไตรรัตน์เนี่ยเขาก็จะมีของเก่าสะสมนะ แต่ว่าเดี๋ยวเปิ้ลจะพาทุกคนไปดูด้านในว่ามันเป็นยังไงกันบ้างเนาะไปเดี๋ยวตามกันไป
รู้ยังก๋วยเตี๋ยวนายไสวลูกชิ้นปลามหาชัย ยกกองทัพความอร่อยมาเสิร์ฟถึงเซ็นทรัลนครปฐมกันแล้ว สดสะอาดพร้อมเสิร์ฟเปิดให้บริการทุกวันกันเลย ร้านตั้งอยู่โซน food patio ตรงข้ามกับสตาร์บัคทุกคน
ก็ต้องขอเจริญพรสำหรับญาติโยมทุกๆท่านที่วันนี้ได้มา เยี่ยมชมวัดปราสาทสิงห์นี้ ซึ่งด้านในนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ของเก่า ซึ่งได้เก็บรวบรวมของเก่าไว้มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 240 เป็นต้นมา ซึ่งสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชท่านได้เสด็จมาเปิดพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ เมื่อวันจันทร์ที่ 19 พฤษภาคม 240 ท่านได้เสด็จมาทรงอาจารย์จิตทำน้ำพุทธมนต์ไว้ให้ ซึ่งบ่อน้ำพุทธมนต์แห่งนี้เป็นบ่อน้ำพุทธมนต์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จำลองแบบมณฑลอินทร์บางกุ้งกรุงเทพมหานคร ซึ่งที่นี่นั้น มี รูปเหมือนสมเด็จพุทธาจารย์โตที่แปลกที่สุดก็คือว่า เป็นท่านั่งหิจิตทำน้ำมนต์ ที่ไม่มีที่ไหนเหมือน เพราะส่วนใหญ่แล้วเราไปเที่ยวตามวัดต่างๆ เราจะเห็นก็คือท่าบริกรรมอย่างเดียว แต่ที่นี่เป็นท่านั่งหิจิตทำน้ำพุทธมนต์ที่นี่จะเปิดให้ชมทุกวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดราชการ ตอนนี้โยมก็มาชมกันของเก่าๆ ด้านนี้ก็เป็น เตารีดตาไก่ เตารีดตาไก่ กระสุนปืนนะเป็นปลอกกระสุนปืนระเบิดสมัยสงครามโลก นะระเบิดสมัยสงครามโลก อันนี้ก็เป็นตลาดอดีตตลาดน้ำ ถามว่า รูปภาพอันนี้เป็นอดีตตลาดน้ำตรงไหนก็คือ ปากคลอง โพหักหรือปากคลองบางงามที่ญาติโยมได้เห็น นะเมื่อก่อนนี้ เรือนั้นได้พายออกไปประมาณ 400-500 ลำต่อวัน แต่ปัจจุบันนี้ได้สูญสลายไปแล้ว เพราะว่าความเจริญทางรถเข้ามาความเจริญทางเรือก็สูญหายไป เรือพายมาประมาณ 400-500 ลำเพื่อแลกเปลี่ยนสินค้ากัน ถามว่าคลองดำเนินนั้น ใครเป็นผู้ดำเนินการขุดก็คือสมเด็จเจ้าพระยามหาศรีทรงชุ่มนาคซึ่งท่านเป็นผู้สำเร็จการไทยร5 วันนี้ ที่ญาติโยมได้มาดำเนินรายการก็เป็น วันคล้ายวันประสูติของพระองค์ท่านหรือวันคล้ายวันเกิดก็คือครบ216 ปีของชาติการของท่าน ก็คือท่านเป็นผู้สำเร็จการแทนร5ตอนนี้มาทางด้านนี้ อันนี้ก็เป็นขัน ลงหินมอตนน ศิลปะบ้านเชียงอันนี้ก็กรมศิลป์ขึ้นทะเบียนไปแล้ว ศิลปะบ้านเชียงมอตนนหม้อที่เขาเรียกว่าหม้อหุงข้าวสมัยก่อนนี้มันต้องมีเสวียนรองก้นหม้อเพื่อเช็ดเอาน้ำข้ามออกมาเช็ดเอาน้ำออกมาเจี๊ย นะเขาบอกว่าหญิงสาวที่จะเป็นลูกสาวคนจีนจะต้องฝึกหุงข้าวไม่ได้เป็นถึงจะเป็นลูกสาวคนจีนได้นี่แหละนะอันนี้ก็เป็นพานโตกขันหมากพานโตกขันหมาก <coughs> อันนี้เป็นที่ออกเทียมมาสัมฝันหน้า นะมีทั้งทองเหลืองมีทั้ง ไม้กระปุกใบชา กระทะทองเหลืองไว้สำหรับทำทองหยิบทองหยอดฝอยทองกระปุกใบชาเช่นหมากทองเหลืองเช่นหมากทองเหลือง เช่นหมากไม้ ตะบัน ตำหมากนะตะบันตำหมาก มาทางด้านนี้ ก็เป็นอับใส่ข้าว อับใส่ข้าวที่ไปทานที่โรงเรียนกันมันจะแยกข้าวแยกกับ ไว้อันนี้เป็นตังไกซอยผมตังไกซอยผมสมัยก่อน มันเป็นตังไกเหล็กเลย อันนี้โทรศัพท์รุ่นแรก โทรศัพท์รุ่นแรกถ้านี้เป็นการขันลูกหินเสียงเฉพาะมากเลย โยมฟังกระทะ มาทางด้านนี้อันนี้เป็นดาบเมืองจีนสองเล่มอยู่ในฝักเดียวกัน สองเล่มอยู่ในฝักเดียวกัน กิโล ที่ขอหากันกิโลตาตา เนาะกิโลตาตา มาทางด้านนี้ที่ ทำสลิมที่ทำฝอยทองทัพพีทองเหลืองช้อนทองเหลือง อันนี้ก็เป็นกิโลช่างสร้อยคอทองคำ คันในมะงาช้างแกะคันในมะงาช้างแกะ ตะเกียงลานนี่เป็นตะเกียงลาน นะ <coughs> ตะเกียงเจ้าพายุ ที่เผาหัวเครื่องอันนี้มาจากสวีเดน เครื่องนั้นต้องเผาหัวเครื่องให้ร้อนซะก่อนแล้วถึงสตาร์ทเครื่องติด นะ นี่กี่กิโลระดับ15กิโล ระดับ15กิโล150กิโลอันนี้150กิโล เลยสองคนชัก เจลเรือจ้างนี่เจลเรือจ้าง บล็อกพิมพ์พระสมเด็จพิมพ์มือนี่บล็อกพิมพ์พระสมเด็จพิมพ์มือ นี่เป็นบล็อกส่วนใหญ่แล้วจะเป็นบล็อกพระสมเด็จวัดระฆัง ซึ่งไม่ได้ทุบทำลายทิ้ง อันนี้ก็เป็น เทพบันเทิง กรมสิ่งที่ทะเบียนแล้ว 14 องค์เป็นเนื้อสำริด เป็นเนื้อสำริด มาทางด้านนี้อันนี้ก็เป็นกระปุกตังชัยกระปุกเต้าหู้ยี้ ชีนะหวยนะ กระเป๋าเดินทางไปเมืองจีน กบใส่ไม้ กระสวยทอผ้าชุนถักแห มีดผ่าหมาก ช้างเกี่ยวมีดขุดหอมหัวแดง บ้องกัญชาที่เป่าขายหมู กะลาตาเดียว ที่ตวงสุราหนึ่งเป๊ก ทำมะกะลกเครื่องกรองน้ำ เช่นหมากกระเป๋าหิ้ว เงินรุ่นต่างๆเงินพดด้วงสตางค์รูแบงค์บาทแบงค์5 บาทแต่ละรุ่น หอยสัง หอยมือเสือ หอยมุก ปลาปลากระเป้าปะการัง ลูกคิดถ้วยไฮโล ถังตวงข้าว ถังตวงข้าวรุ่นต่างๆถังตักน้ำ กาน้ำชาแต่ละรุ่นกระป๋องน้ำตาหมี ที่ปัจจุบันนี้จะเห็นอยู่ตามร้านกอกโจ๊กขาย ใบก็ไหลสตังอยู่ ชุดรับเสด็จสมเด็จพระสังฆราช ที่ตีไข่ทำสังขยา ที่ตีไข่ทำสังขยากระดานสีมันทำหนมมันหมุดที่เป็นออกมาเป็นหมุดทองเหลือง โทรศัพท์รุ่นต่างๆ ตะเกียง นี่ตะเกียงนี่ก็ใช้น้ำมันใส่ข้างบนวิ่งลงท้องทองเหลืองให้แสงสว่างระบายความร้อน ระบายความร้อน ตรงนี้ก็เป็นที่ <coughs> ประทับของสมเด็จพระสังฆราชตอนที่ท่านเสด็จมาเมื่อวันจันทร์ที่ 19 พฤษภาคม 240 นี่ตรงนี้เป็นที่ประทับของพระองค์ท่านตอนที่ท่านมาเสด็จมาเปิดวิหารองค์หลวงพ่อไตรรัตน์โรจน์ฤทธิ์ แล้วทรงมาเปิดบ่อน้ำพุทธมนต์ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยจำลองแบบพระเจ้าอินทร์บางขุนพรหมกรุงเทพมหานคร ก็สำหรับด้านในนี้ก็จะเปิดให้ชมทุกวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดราชการ แล้วก็วันพระ8ค่ำ15ค่ำโยมก็มาเที่ยวชมกันได้ ก็ติดต่อ คือมีเบอร์โทรติดอยู่ที่ด้านหน้า ก็คืออาตมาภาพพระสมุสุชาติอภิชาโต เป็นผู้ดูแลรับผิดชอบด้านในนี้ แล้วก็ขอฝากงานวัดปราสาทสิงห์แห่งนี้ ซึ่งเราจะจัดงานประจำปี วันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2568 ก็จะมีพิธีอัญเชิญรูปจำลององค์พ่อไตรรัตน์แห่ไปตามคลองดำเนินสะดวก เพื่อให้ญาติโยมสองฝั่งคลองดำเนินสะดวกนั้นได้กราบขอพรหลวงพ่อไตรรัตน์กัน และวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ก็จะมีพิธีการหล่อรูปจำลององค์หลวงพ่อไตรรัตน์หน้าตัก 29 นิ้ว ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกๆท่าน ได้มาร่วมงานเททองหล่อรูปจำลองหลวงพ่อไตรรัตน์กัน ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านร่วมงานประเพณีเททองหล่อรูปจำลอง
วัยรุ่นบ้านแพ้วอาสาพาไปมู EP หน้าเปิ้ลจะพาทุกคนไปไหนนะคะ ฝากทุกคนติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราวัยรุ่นบ้านแพ้วด้วยนะคะ EP นี้เปิ้ลก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ